อย่าเพิ่งเซ็งค่ะที่ซื้อประกันสุขภาพแล้วเคลมไม่ได้ เพราะเรื่องมันมีที่มาที่ไปค่ะ แนะนำว่าอย่าซื้อประกันสุขภาพเพราะเบี้ยประกันถูกที่สุดเพียงอย่างเดียวนะคะ ควรจะพิจารณาประเด็นอื่นเพิ่มเติม วันนี้จะมาแชร์ 4 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรก วงเงินคุ้มครองในการรักษาพยาบาลต่อครั้งนะคะ เน้นนะคะต่อครั้ง เพราะกรมธรรม์ส่วนใหญ่มักจะพูดถึงความคุ้มครองต่อปี ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอในการรักษาพยาบาลต่อครั้งของเราได้ ข้อ2นะคะ ความคุ้มครองที่ท่านอาจจะเลือกรับความเสี่ยงไว้เอง อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่ท่านไม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ หรือที่เรียกว่าผู้ป่วยนอกนะคะ ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกซื้อตัวนี้นะคะ หรือบางบริษัทอาจจะมีสวัสดิการให้ท่านอยู่แล้วด้วย 3 วิธีการเคลมนะคะ หากท่านมีสวัสดิการหรือมีกรมธรรม์อยู่หลายฉบับนะคะ ให้ท่านเลือกที่จะใช้สิทธิ์ให้ดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าจะมีกรมธรรม์บางประเภทที่กรณีไม่มีเคลม สามารถได้ส่วนลดพิเศษเพิ่ม ซึ่งจะทำให้ท่านคุ้มไปอีกและเบี้ยประกันต่ออายุก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 4 สุดท้ายซึ่งสำคัญยิ่งเลยนะคะ เราต้องดูว่ากรมธรรม์ที่ท่านซื้อมีนโยบายการรับประกันถึงอายุกี่ปี อยากให้ท่านได้รับความคุ้มครองยาวนานที่สุดนะคะ ประกันสุขภาพให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงด้วยนะคะ แต่ว่าจะให้ความคุ้มครองตามวงเงินที่ มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาเราเป็นโรคร้ายแรงอะค่ะ เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเฉพาะค่ารักษาพยาบาลนะคะ แต่เรามีค่าใช้จ่ายที่เราต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การนอน ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้ ถ้าหากว่าเราซื้อประกันสุขภาพความคุ้มครองจะมีเฉพาะค่ารักษาพยาบาล ส่วนถ้าเราซื้อประกันที่เป็นลักษณะคุ้มครองโรคร้ายแรง กรมธรรม์เหล่านี้ค่ะ เขาจะออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อการรักษาโรคร้ายแรง จึงมีวงเงินก้อนแรกสำหรับการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตนะคะ และวงเงินก้อนที่2เอาไว้ใช้ในการรักษาพยาบาลนะคะ จึงแนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพเป็นวงเงินในการรักษาสุขภาพ ส่วนประกันโรคร้ายแรงเพื่อใช้ในการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตและมีวงเงินรักษาพยาบาลต่อไปด้วยค่ะ บริษัทประกันนะคะจะไม่สามารถปฏิเสธการเคลมเราได้เลย ถ้าเรามั่นใจในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องแรกณวันที่เราทำประกันนะคะ เราได้แถลงประวัติสุขภาพของเราตามข้อเท็จจริงหรือยังนะคะ อย่างศัพท์ทางประกันเขาก็จะเรียกว่า อาศัยหลักสุจริตใจต่อกันนะคะถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราเปิดเผยข้อมูลตามข้อเท็จจริงก็สบายใจทั้งผู้เอาประกันและผู้รับประกันนะคะมีความคุ้มครองแน่นอนค่ะ2นะคะประกันสุขภาพมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถเคลมได้นะคะหรือเรียกว่าระยะเวลารอคอยเพราะประกันสุขภาพมีความคุ้มครองจากสาเหตุ2กรณีสาเหตุแรกเป็นอุบัติเหตุนะคะซึ่งอันนี้ไม่ต้องรอคอยค่ะเพราะเป็นอุบัติเหตุเคลมได้เลยนะคะส่วนถ้าเกิดเคลมจากการที่เราเจ็บป่วยอันนี้มีระยะเวลารอคอยอยู่30วันโดยทั่วไปนะคะหรือบางโรคอาจจะรอคอย90วันหรือ120วันแล้วแต่โรคนะคะส่วนที่3นะคะเป็นเรื่องของข้อยกเว้นทั่วไปที่ในตารางกรมธรรม์จะมีระบุไว้ที่ท้ายตารางกรมธรรม์นะคะอย่างเช่นนะคะการรักษาแพทย์ทางเลือกหรือบางครั้งเป็นการรักษาพยาบาลแล้วเป็นการเสริมความงามเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะพวกเราต้องเข้าใจความคุ้มครองของกรมธรรม์ในส่วนของข้อยกเว้นด้วยนะคะ